สวัสดีครับ สวัสดีบ่ายๆวันที่ 14 กุมภานะครับ วันวาเลนไทน์นะครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิส วันนี้ได้ส่งมอบรถในการติดตั้งแก๊สอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ติดตั้งทั้งระบบนะครับ ระบบแก๊สหัวฉีดนะครับ AG Zenit Blue Box นะครับ สวิตช์แก๊สจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตอนนี้รอเข้าระบบอยู่นะฮะ ติดเสร็จตั้งแต่รอบบ่ายแล้วนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ อุปกรณ์ด้านหน้านะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดใช้ของ AG นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าเนี่ยหัวฉีดนะครับ ใช้ชนิดแยก 1.9 โอห์มฮาน่านะครับ เป็นหัวฉีดชนิดแยก 1.9 โอห์มฮาน่านะครับ ส่วนหม้อต้มใช้ตัว 170 แรงนะครับ AT09 Nordic ของ Tomasetto นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับผม นะฮะ ส่วนถังนะครับ ถังด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปดู ส่วนด้านหลังนะครับ ถังทางเจ้าของรถนะครับ ต้องการยางอะไหล่ไว้ใช้งานนะครับ ต้องการยางอะไหล่ไว้ใช้งานก็วางเป็นถังแคปซูลนะครับ 58 ลิตรนะครับ ถังแคปซูล 58 ลิตร ถังก็เป็นปีนี้เลยนะครับ ปี 2023 นะครับ วาล์วที่ใช้งานเป็นของโทมาเซโตนะครับ โทมาเซโตนะครับ ติดตั้งทั้งระบบแบบนี้นะครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิสรับประกันสินค้า 2 ปีเต็มนะครับ ไม่จำกัดระยะทางนะครับ ระบบแก๊สหัวฉีด AG ฝากไว้ด้วยครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิสนะครับ 081 304 9489 ครับ ขอบคุณครับ